อาหารวันนี้ แกงเส้นร้อนหมูสามชั้นนะคะน้ำปลาร้า เนาะหากินเท่าที่มี รีดผ้าเรียบร้อยแล้วลงมาตอนนี้ก็ จะเที่ยงแล้วเนาะมาเอาง่ายๆฝรั่งน้อยก็เพิ่งตื่น สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฝรั่งน้อยทางนี้ฝรั่งน้อยนั่งข้างๆ
สวัสดีครับ
เพิ่งตื่นโชว์หน่อยสิฝรั่งน้อยกินอะไรอืมไม่เข้าด้วยนะคะ ฝรั่งน้อยตื่นสาย ยายจ๋าตื่นมารีดผ้ารีดผ่อนเขี่ยห้องปูเรียบร้อย มาหาของกินพี่น้องเอ้ยแกงวุ้นเส้น เห็ดทอดที่มีเนาะ โอ้ ข้าวฮ้อนๆแกงวุ้นเส้นมะ กินข้าวนำกันกินไปคุยไป อืมแกงเพื่อลูกสาวอยู่หม้อใหญ่อยู่ เดินไปเจอหมูสามชั้นยังบ่ทันได้เศร้าตุ๊กแข็ง อาหารการกินนะคะสามีซื้อหมูมาเยอะๆเนี่ย เวลาซื้ออาหารมาเยอะ อ่าพวกหมูพวกเนื้อเนี่ยยายจ๋าจะโยนเข้าตู้แข็งเลยจะเอาไว้ก็หนึ่งแพ็คสองแพ็คสำหรับหนึ่งวันสองวันเนาะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเวลา เราลืมบางทีเราไม่อยากกิน หมูจะเสียเนื้อจะเสียเสียดายเงินนะคะห้ามทิ้งแม้แต่เม็ดเดียว เออจ้ะ ดื่มนมก่อน ยายจ๋าเนี่ยกาแฟแก้วที่สองอะเมื่อตื่นมาแก้วแรก วันนี้ไม่ได้กินยาเลยเพราะยังไม่ได้กินอาหาร กาแฟแก้วแรก ลงมาทำดื่มแล้วก็ไปรีดผ้า เนาะกว่าจะเสร็จก็ครึ่งวันไปละ เพราะเดี๋ยวบ่ายสาม ไปหาหมอ ดัดคอ เนาะ ลูกสาวบอกว่าจะไปส่งมาซะ อืมลูกสาวยังอยู่บ้านอยู่เขาบอกโอเคเดี๋ยวจะไปส่งให้ แต่ขากลับกลับกับสามี
Voor mij.
ไปส่งมาม้าไปนวดเนี่ย
Oh, naar de ziekenhuis.
เนี่ยนะเลย สุดบอกสุดไปส่ง
Wat? Tegen wie heb je hallo gezegd?
หืม
Dat ik nog boven was.
อ่า อ่ามันเนมาให้ปู่มาหาโอป้า
Massage.
อือหือ
Hm. Oké.
อืม แกงเส้นร้อนแบบนี้ ไม่ได้กินนานเลยนึกทีแรกก็ผัดนะผัดหมูเสร็จ เอาอะไรให้มันเป็นน้ำมาฉัน เห็นหันข้าง คั่วเส้นร้อนโยนลงไปต่อปลาร้าเพิ่มจบเลยทีแรกว่าจะผัด <laughs> เปลี่ยนมาเป็น แกงเฉยเลย นะแต่เส้นร้อนดูสิแห้งละ อืม
Vorig jaar.
ตั้งใจกินมันเย็นแล้วมันไม่อร่อยลูกเน่ามาอุ่นๆน่ะ
Dit is warm.
ดื่มมันจะได้ ล้างคอตอนเช้า
Wel,
อือหือ
ik beweeg, ik doe een harde beweging met mijn benen en dan krakt een klein beetje.
อือ Ja? อืม
Maar dat is, mijn papa heeft gezegd dat dat eigenlijk gewoon te, te, te veel gerust.
อืมเยอะต้องออกกำลังกายด้วยช่วงนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะอยู่นอนมากอยู่เล่น
Zo te veel gerust en dan kan dat makkelijk kraken.
เนี่ยเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรไงลูก อือหือนาตั้งใจกินหันหน้ามาทางนี้ ตื่นเช้าอืมมันไม่เช้าแล้วล่ะแต่คุณเธอเพิ่งตื่น เมื่อคืนแม่นอนหนีไม่รู้ว่า ไปนอนกี่โมงนะคะฝรั่งน้อย อืมกี่โมงเมื่อคืนหนูนอน Hoe laat je gaan slapen?
Ja, normaal tweeëntwintig uur zo.
อืม อืม สดน้ำมีแห้งเพียง น้ำสีแห้งหนี มีต้นหอมอยู่กำนึงใส่เข้าไป เดี๋ยวต้องไปร้านไทยเนาะ หน่อไม้หน่อไม้ฝรั่งเนาะเป็นกระป๋องที่ว่า หมดหลายอย่างหมดอืม เส้นก๋วยเตี๋ยวหมด แต่เส้นขนมจีนเหลือเยอะอืม น้ำปลาเหลือขวด ส่วนที่หมดก็มีนะแต่ของมีก็ ยังเหลือเยอะ <laughs> อืม เดี๋ยวจะชงกาแฟไว้มันจะเย็นก่อนไหมเนี่ย อืมอร่อยไหม ดื่มนมหมดยัง
Nee.
อาหารประจำยามเช้า ชื่อมันชื่ออะไรนะ อะไรนะหนูกินอยู่ <coughs> พูดสิ Worst fun in อะไรนะ What is that? Brood was was in a brood brood in a was <laughs>
Maar dat is dan gewoon zo, hoor. Maar dan brood helemaal daarin.
อย่าโชว์หน่อยดิ What in a brood มา what brood อ่ะมามาพูดเสียงไม่ออก
Worstenbrood.
อ่ะอย่า <laughs> โอ้ยเบาไปได้ก็บ่ได้อ่ะอืม แค่รู้เรื่องก็เอาละพี่น้องเอ้ย ดูโดดยิงปึก อืม ดีใจลูกสาวจะไปส่งนะฮะ สิได้บ่ต้องขึ้นรถเมล์ <laughs> อ๋อลูกสาว
Maar vind je gisteren een leuke dag?
อืมเมื่อวานเขาบอกสนุกมากเลย เลือกระดักอย่าทุกอย่างหนูชอบ
Honden.
แมคโดนัลล์ first แมคโดนัลล์ อันนั้นค่ะเล่นกับหมากับพี่ไม้กับซุดเนี่ยยาดาอันป้าวิน
Mama,
อือหือ
en jij hebt gespeeld met de hond.
อือหือ
Mama,
อือหือ
waarom dat je dat zegt?
หยา
In Colomba,
อือหืออือหือ
in de bos, dat de hond op jou springt.
อืม
Die wil met jou spelen.
อย่าหมาเล่นเล่นกับหมาสนุกมากเมื่อวานเป็นวันที่สนุกว่ามีความสุขว่าสั้นได้อยู่กับพี่กับหลาน
Die wou met jou spelen,
อย่า
maar je duwt hem eraf.
อืม
Waarom?
อืมหมาม่าไม่ชอบอ่ะ
Het is gewoon een hond.
อืมหมามันโดดใส่มาม่า
Dat ik nog niet geboren was, had jullie een hond.
มันโดดใส่เปื้อนหมดอะขี้ตมอ่ะ
Maar dat is een normale hond.
ไงเล่นกับหนูได้มาไม่เอาอ่ะ
Die wel een nieuwe vriend of vriendin gemaakt.
<laughs> โดดใส่ยายจ๋าหมายังไม่เรียบร้อยไม่รู้สอนเลยยังเด็ก อืมดื้อ
Je hond moet nog weten en groeien.
อืม อ้อนอ่ะ
Maar vijf maanden oud.
ยาห้าเดือน
Nog niet een jaar.
อือหือ อืมอิ่มพี่น้องค่ะถือว่ากินข้าวแต่เช้านะเนี่ย งานเมื่อเช้า ตื่นมาเอากาแฟไม่ได้กินอาหารเช้า อาหารเช้าฝรั่งเนาะ ไม่งั้นก็จะไปบ่าย นี่รีดผ้ารีดผ่อนเสร็จอ่ะหันมาครัวนั่นครัวนี่ทำเลย ไม่รอละ นะคะ วันนี้ไปเล่นกับน้องอีกไหม
Mm, Ik heb al gezegd dat misschien um, Mike ga, bij Mike gaat werken.
พี่ไม้ทำงานแต่ว่าบ่ายพี่ไม้เลิกงาน
Of um, zus gaat werken.
สุดสุดอยู่บ้าน
Hm. Bij Mike?
อืม
Maar we weten nog niet als het mag.
อืมอร่อยพี่น้องนะ เดี๋ยวมาม่าจะถามซุดให้โอเค เอาอยู่เอาอาหารไปส่งซุดด้วยเนี่ย
Oké. Zo, maar waar?
แกง อืม รสชาติปากก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะโยจ๋า หัวก็วันนี้ทำงานแต่เช้า มึนๆเฉยๆแต่วินเมาไม่เป็นแล้วเนาะ <coughs> สาธุขอให้หายเถอะหัวเนี่ย แต่ว่าเข้าห้องปู่ต้องใส่หน้ากากนะคะ อันนี้รีดผ้าให้ปู่รีดผ้าตัวเอง หลังปีใหม่เขาซักไว้ตอนวันไหนวันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะ เตรียมซักเพราะว่าเตรียมรีดเพราะว่ามันตะกร้าเต็มห้องยายจ๋า อืม เรียบร้อย เสร็จไปแล้ว หมดยัง
Nee, ik heb een beetje van
อือหือ
Heel veel water.
นะ เอาแก้วมาให้มาม่าด้วยมากินยา อืม กาแฟอุ่นกำลังดีเลยพี่น้องจ๋า อืม กำลังดีเนาะวันนี้กินยาสาย พริกอยู่ อันนี้สองเม็ดใกล้หมดแล้วนะ ใกล้หมดแล้วเหลืออยู่สองแผงเพราะเขาให้กินสองเดือนอันนี้เกี่ยวกับ คือวิกเอ่อน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะเขาให้กินติดต่อกันสองเดือนตัวนี้เกี่ยวกับน้ำในหูไม่เท่ากัน
Oh.
ตัวนี้ รีแลกซ์เลส <laughs> กินจนหมดกล่องเนาะเขาบอกให้ต่อเนื่อง
Maar ik heb, maar ik heb al water bij jou gedaan. Maar ik heb al water.
วันนี้ เอาจริงทำงานเราเป็นคนที่เป็นคนทำแบบเบาๆแบบรีแลกซ์ไม่เป็น ฮะ
Ik heb al water bij jou gedaan.
อย่าตังกิแวน
Graag gedaan.
ไอตัวนี้จะกินเมื่อรู้สึกสเตรสนะคะอืมรู้สึกว่ามัน เราควบคุมอารมณ์ไม่ได้เนาะบางทียายจะเอาไปกินตอนเย็นนอน กับตัวนี้ ตัวนี้นี่ยาวเลยนะเนี่ยร้อยเม็ดสองกล่องร้อยหนึ่งอะ วันละเม็ดก็ตกสามเดือนเก้าเดือน สามเดือนหกเดือน เนาะ ดูกัน อืม กินไปดูไปไม่อิ่มเป็นอะ เย็นอะโวตมันเย็นแล้วมันก็ไม่อร่อย อืม อ่า โอเคนะคะพี่น้องขาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะวันนี้ก็วันที่วันที่เท่าไหร่แล้วมัก <coughs> วันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้ ที่สามวันนี้วันที่สามนะ
Ja,
คะยานวารี
we zijn gewoon
เนาะวันที่สามมกราคมพศ สองศูนย์สองสามนะคะเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับฝรั่งน้อย
สวัสดีครับ
โอ้ย